และเวลาสอนก็จะใช้แอปพลิเคชันเนี่ยครับ Zoom นะครับในการสอนผมมาสอนที่มหาวิทยาลัยนะครับ การแชร์หน้าจอนะครับเมื่อผมเริ่มสอนผมก็จะทำอย่างนี้ครับ ก็คือผมจะใช้ MacBook Air นะครับในการต่ออินเทอร์เน็ตนะครับเข้ากับมือถือของผมครับ โดยใช้มือถือของผมเป็น Wi-Fi Hotspot นะครับ เพราะว่าเน็ตมหาวิทยาลัยนะครับ เพื่อความปลอดภัยอะไรสักอย่างนะครับผมใช้ Zoom ได้ก็จริงแต่ผมไม่สามารถแชร์หน้าจอจาก iPad ของผมนะครับ ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ผมก็เลยต้องใช้เจ้า iPhone นะครับเป็นตัวปล่อย Hotspot นะครับ แล้วก็ใช้น้อง MacBook Air เอ็ม วัน ตัวนี้นะครับต่อเข้ากับโทรศัพท์เป็น Hotspot แล้วก็ผมก็ใช้น้อง iPad ตัวนี้นะครับ ต่อเข้ากับโทรศัพท์เหมือนกัน แล้วทีนี้เวลาสอนผมก็ล็อกอินเข้า Zoom ปกติเลยครับ แล้วผมก็จะทำการ share screen ครับ ผมก็จะกด share screen แล้วก็เลือกเป็น share screen via iPhone slash iPad หลังจากนี้นะครับผมก็จะมาเลือกตรงหน้าจอครับ iPad นะครับ มุมขวาบนลากลงมานะครับ แล้วก็กด Screen Mirroring ครับกดแช่ลงไปนะครับ แล้วก็เลือกอที่ขึ้นมาก็จะเป็นตัวเลือกของ Zoom ครับ ก็คลิกเข้าไปก็ทำการ share screen ได้แล้วครับ สำหรับใครที่ใช้ Windows นะครับ มันก็จะสามารถทำได้เหมือนกันครับ แต่ถ้าใครไม่สะดวกที่จะใช้วิธีนี้นะครับสำหรับ Mac ก็สามารถที่จะเสียบนะครับสายเคเบิลได้แล้วครับ แล้วก็ต่อโดยที่ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตมหาวิทยาลัย หรืออินเทอร์เน็ตของตัวเองนะครับ แต่ต่อโดยใช้สายเคเบิลก็ได้เหมือนกันครับ แต่เหตุผลที่ผมใช้เป็นแบบ wireless นะครับผ่านอินเทอร์เน็ต เพราะว่าถ้าผมใช้ GoodNote เวลา share screen นะครับมันจะโชว์เฉพาะนะครับหน้าจอที่เราเขียนครับ แต่ถ้าเราใช้แบบเสียบปลั๊กนะครับ GoodNote จะโชว์จะโชว์ทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นแถบนะครับที่เราเปิดนะครับ หรือว่าจะเป็นการเปลี่ยนเวลาเราเปลี่ยนสีดินสอมันก็จะเห็นมันก็จะ distract นักศึกษา เพราะฉะนั้นแล้วผมก็เลยเลือกใช้วิธีการ share screen แบบ wireless ครับ เมื่อผมสอนเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะออกจาก Zoom ครับ เจ้า Zoom ก็จะทำการแปลงไฟล์นะครับ ให้เป็นไฟล์ที่เหมาะสมนะครับ เพื่อนำไปใช้ในการตัดต่อต่อไปครับ คลิปวิดีโอถัดไปผมจะพาไปดูกันว่าผมตัดต่อวิดีโอนะครับ อัพวิดีโอขึ้น YouTube แล้วก็แชร์ในเว็บไซต์โดยใช้ Notion ได้อย่างไรนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็มีไว้เพียงเท่านี้นะครับ หากถูกใจวิดีโอในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่อง Physics and Productivity ด้วยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ